ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง หลักการพิจารณาอาหาร ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้าสามร้อยสิบเอ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบหก ข้อที่หนึ่งร้อยสิบแปดหน้าที่สองร้อยสี่สิบ ภิกขุทั้งหลาย ก็กัพลีการาหาร จะพึงเห็นได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือน ภรรยา สามีสองคน ถือเอาเสบียงสำหรับเดินทางเล็กน้อย เดินไปสู่หนทางอันกันดาร สองสามีภรรยานั้น มีบุตรน้อยคนเดียวผู้น่ารักน่าเอ็นดูอยู่คนหนึ่ง เมื่อขณะเขาทั้งสองกำลังเดินไป ตามทางอันกันดารอยู่นั้น เสบียงสำหรับเดินทางที่เขามีอยู่เพียงเล็กน้อยนั้น ได้หมดสิ้นไป หนทางอันกันดารนั้น ยังเหลืออยู่ เขาทั้งสองนั้น ยังไม่เดินข้ามหนทางอันกันดารนั้นไปได้ ครั้งนั้นแล สองภรรยาสามีนั้น ได้มาคิดกันว่า เสบียงสำหรับเดินทางของเราทั้งสอง ที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยนี้ ได้หมดสิ้นลงแล้ว หนทางอันกันดารนี้ยังเหลืออยู่ ทั้งเรา ก็ยังไม่เดินข้ามหนทาง อันกันดารนี้ไปได้ อย่ากระนั้นเลย เราทั้งสองคน พึงฆ่าบุตรน้อยคนเดียวผู้น่ารักน่าเอ็นดูนี้เสีย แล้วทำให้เป็นเนื้อเค็มและเนื้อย่าง บริโภคเนื้อบุตรนี่แหละ เดินข้ามหนทางอันกันดารที่ยังเหลืออยู่นี้กันเถิด เพราะถ้าไม่ทำเช่นนี้ พวกเราทั้งสามคน จะต้องพากันพินาศหมดแน่ ดังนี้ ครั้งนั้นแล ภรรยาสามีทั้งสองนั้น จึงฆ่าบุตรน้อยคนเดียวผู้น่ารักน่าเอ็นดูนั้น แล้วทำให้เป็นเนื้อเค็มและเนื้อย่าง บริโภคเนื้อบุตรนั้นเทียว เดินข้ามหนทางอันกันดาร ที่ยังเหลืออยู่นั้น สองภรรยาสามีนั้น บริโภคเนื้อบุตรไปพลาง พร้อมกับค่อนอกไปพลาง รำพันว่า บุตรน้อยคนเดียวของเราไปไหนเสีย บุตรน้อยคนเดียวของเราไปไหนเสียดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สองภรรยาสามีนั้น <coughs> จะพึงบริโภคเนื้อบุตรเป็นอาหาร เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานบ้าง เพื่อความมัวเมาบ้าง เพื่อความประดับประดาบ้าง หรือเพื่อตกแต่งบ้างหรือหนอ ภิกขุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้อนั้นหาเป็นเช่นนั้นไม่พระเจ้าข้า แล้วตรัสต่อไปว่าถ้าอย่างนั้น สองภรรยาสามีนั้น จะพึงบริโภคเนื้อบุตรเป็นอาหาร เพียงเพื่ออาศัยเดินข้ามหนทางอันกันดารเท่านั้น ใช่ไหม ใช่พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้มีอุปมาฉันใด เราย่อมกล่าว กับพลีกาลาหาร อันอริยสาวก พึงเห็นว่า มีอุปมาเหมือนเนื้อบุตรฉันนั้น ภิกขุทั้งหลาย เมื่อกัพลีการาหาร อันอริยสาวกกำหนดรู้ได้แล้ว ราคะ ที่มีเบญจกามคุณเป็นแดนเกิด ย่อมเป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้นกำหนดรู้ได้แล้วด้วย เมื่อราคะ ที่มีเบญจกามคุณเป็นแดนเกิด เป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้นกำหนดรู้ได้แล้ว สังโยชน์ชนิดที่อริยสาวกประกอบเข้าแล้วจะพึงเป็นเหตุให้มาสู่โลกนี้ได้อีกย่อมไม่มี